โอ้โหพี่น้องอันนี้ลูกปลาแรดเผือกสีทองนะ วันนี้เห็นสองตัวนะมาอยู่ใกล้ๆกันเลย อืมถือว่าสุดยอดแล้วนะ เพิ่งเห็นจริงๆที่มาอยู่ใกล้กันฮะนะ เนี่ยอยู่สองตัวเลยก็แสดงว่า มันขยายพันธุ์ได้นะ มันไม่ต้องกลัวว่ามันจะสูญพันธุ์นะ เนี่ย สุดยอดเลยสุดยอดเลย เยี่ยมจริงๆนะ โอ้โห ปลาแรดเผือกสีทอง นี่คือลูกของเขานะ มาเจอในโซนเดียวกันสองตัว นะถือว่า สุดยอดเลยฮะนะ เขามีเพื่อนแล้วนะ นี่ฮะมาดูกันใกล้ๆชัดๆนี่ ลูกปลาแรดเผือกสีทองนะก็ถือว่า ตัวประมาณสัก สองนิ้วมือสามนิ้วมือประมาณนั้นนะ ตัวแบนๆอย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่า เขาสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ นี่ เจอทีเดียวสองตัวสุดยอดเลยฮะ โน่นฮะอยู่กับพี่ๆนะ ก็ยังดีเขาไม่ไล่ออกจากฝูง นะ นี่ สวยงามโดดเด่นเลยฮะนะ ไปที่ไหนก็เห็นชัดเจน นะอีกตัวไปไหนละ โอ้โหอีกตัวไป เนี่ยอยู่อย่าง สบายสบายบรรยากาศแบบนี้เพลินๆเลยฮะนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ